องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเรือกอและเรือยอกองและเรือโคจสีชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2566 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเรือกอและเรือยอกองและเรือโคจสีชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2566 ณ บริเวณพระพลาที่ประทับริมเขื่อนท่าพระยาสายแม่น้ำบางนาราอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในงานของดีเมืองนราประจำปี 2566 ก่อนการแข่งขันมีการแสดงขบวนเรือบุพชาติขบวนแห่ทางน้ำของหน่วยงานต่างๆซึ่งวิจิตรสวยงาม ในปีนี้มีทีมเรือเข้าร่วมการแข่งขันทั้ง 3 ประเภทรวม 47 ทีมแบ่งเป็นเรือกอและ 21 ทีมเรือยอกอง 16 ทีมและเรือโคจสี 10 ทีมมีเรือจากประเทศมาเลเซียเข้าร่วมแข่งขัน 3 ทีมจัดแข่งขันระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 กันยายน 2566 สำหรับผลการแข่งขันประเภทเรือกอและรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือฮังตูวอประเภทเรือยอกองรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียน 2 รองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือศรีวาเอล 88 และประเภทเรือโคจสีรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมศรีวาเอล 88 รองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือทีมโรงเรียนเทศบาล 3 องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดวิหารองค์พ่อจตุคามรามเทพจังหวัดนราธิวาส วันนี้นายปรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดวิหารองค์พ่อจตุคามรามเทพอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสซึ่งผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานองค์พ่อจตุคามรามเทพที่ชาวจังหวัดนราธิวาสเชื่อว่าจะปกป้องคุ้มครองดูแลบ้านเมืองให้สงบสุขและเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ วิหารมี2ชั้นสถาปัตยกรรมแบบศิลปะศรีวิชัยชั้นบนเป็นที่ประดิษฐานองค์พ่อจตุคามรามเทพจำนวน4องค์ชั้นล่างมีห้องต่างๆอาทิห้องแสดงประวัติองค์พ่อจตุคามรามเทพและห้องวัตถุมงคล ความสำเร็จของการพัฒนาคลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่สามารถนำไปเป็นต้นแบบของการพัฒนาคูคลองและคุณภาพชีวิตของประชาชนได้